มีมี damage สำรองรอไหมครับ
น่าจะไม่ไม่มีแล้วมี ไปครับ เฟดเฟดพี่มิกแล้วค่ะ
โอเคครับ
เหยียบแดนเหยียบแดนใจเย็น
โอเค
เหมือนจานแม็กอยู่
ไม่ชนเหรอ
แม็กดิดแล้ว
อ๋อชนชนชนนะ
โอเคครับ
เฟดหมดนะคะ
แม็กน่าจะตายนะ
ใช้เฟดใหม่ใช้เฟดให้ใหม่แล้วเฟดให้ใหม่แล้ว
แม็กตายไหม
ผมมา ผมเก็บบอลฟ้านะ
เก็บเก็บเหลืองนะคะเก็บเหลืองเก็บเหลือง
เก็บฟ้าเก็บฟ้าแล้ว เฮ้ยมีคนตามเว้ยมีคนตาม
ดึงได้หน่อยดึงได้หน่อยซ้ายบนดึงได้ด่วนด็อกด็อกจ๋ากรู
นี่มาดีแล้ว
ซ้ายบนซ้ายบน
เซฟก็ได้ <laughs> ไม่ใช่ดึง
ดึงแล้วดึงแล้ว
ทันว่าค่ะดึงแล้ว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 
โอเคโอเคบอลจะเกิดบอลจะเกิดบอลจะเกิด
โอเคค่ะบอลจะเกิดนะ
เราตั้งได้เราเราเรากลับมาตั้งเรากลับมาตั้ง
โอเคบอลกลางเกิดค่ะ
บอลจะเกิด
ลงไป
ไคลี่ให้ไคลี่ให้ด็อกแล้วก็ส่ง
อ๋อเซฟเซฟเซฟติดเซฟติดดึงเซฟหน่อย
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วดึงหน่อยดึงหน่อยเก็บแล้วพี่น้อง
โอเคโอเคดึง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  เล่นโซนซ้ายใช่ไหม
โซนเราอยู่ซ้ายนะครับโซนเราอยู่ซ้ายบนนะ
เป็นมานั่ง
ใครอยากใครอยากเหยียบแลนมาเหยียบแลนก่อน
ที่เหรอ
เออพี่เอาเฟดพี่มิกนะคะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วหน่อยเคลียร์แล้วหน่อย
โอเคสิบวิบอลเกิดค่ะ
เคลียร์แล้วหน่อย
ดึงได้หน่อยครับดึงได้หน่อย
ล็อกไปไหน
นี่อยู่ข้างๆนี้ใกล้ๆ
ดึง
บอลจะเกิด
เลย
ดึงดึงดึงพี่เต้ดึงพี่เต้
บอลจะเกิดไคลี่ไคลี่ให้ด็อกไคลี่ให้ด็อกไคลี่ให้ด็อกด็อกขึ้นสูงเลย
กำลังขึ้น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 
ล็อกล็อก อ่ะ
ไอ้เหี้ย
พี่แม็กเข้านะ
มองไม่เห็น แบกเพชรมันเก็บไปแล้ว
พี่แม็กอยู่หลังนะ
โดนตอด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 ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
โอ้ยติดไล่ติดไล่เซฟติดไล่ เซฟติดไล่ว่ะพี่ตาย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 
ตายตรงไหนวะน้อง เซฟอย่ามั่ว
<laughs> นี่ไงพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนพี่กีตาร์เขาเนี่ย
ไม่ตาย
แม็กก็แต่ตอนปะ
กีตาร์ตายครับ
โอเคหนูหนูลกไปหนูลกไป
บอลจะเกิดบอลจะเกิดครับด็อกเตรียมส่งด็อกไวๆหน่อย
พี่ดอกค่ะขึ้นเลยค่ะเทคเคลลี่แล้ว
โดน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  อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
โอเคดึงพี่ด็อกค่ะดึงพี่ด็อกดึงพี่ด็อก
กีตาร์ตาย
พี่ผมได้ไหม
สวยสวยเราถือบอลไว้ทุกคนโซนเราอยู่ขวาล่างโยกมาขวาล่าง
น้อง
พี่แม็กมานะเดี๋ยววาง safety wall ไว้ให้
โอเค
โยกมาขวาล่างโยกมาขวาล่างโซนเราอยู่ขวาล่าง
โอเคครับ
โอเคค่ะขวาล่างนะเจ็ดวิ
น้องเซฟอยู่ไหน
สวย
บอลเกิดค่ะเจ็ดวิบอลเกิดเจ็ดวิบอลเกิด
ไคลี่ให้ด็อกไคลี่ให้ด็อกแล้วด็อกเตรียมขึ้นสูง
น้องน้องเซฟเป็นไหนครับ
โอเคไคลี่แล้วไคลี่แล้วค่ะ
เดี๋ยวได้ปะ เดี๋ยวได้ปะ
เอ่อแป๊บนึงนะคะ
โอเคครับ
เฟด เฟดค่ะเฟดเฟดได้แล้วเฟดได้แล้ว
แม็กเข้ามาแล้วไม่ทัน
พี่พี่ด็อกขึ้นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
เต้จะตกดึงได้ด่วนเชี่ย
ตาย
หนูกำลังดึงดึงดึงไม่ทัน
แม็กต้องรอจี้เลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บบอลแป๊บ
อ่าสี่วิวันเกิดนะคะ
เอ้ยกอบอลไปว่ะ
ลินเข้า
เด็กปักแล้วเด็กปักแล้วเอ็มมอนเด็กปักแล้ว
โอเคค่ะสี่วิวันเกิดนะคะพี่พี่ล็อกอยู่ไหน
น้องเซฟส่งเองเลย
ไคลี่ให้แล้ว โอเคค่ะ
บอลผมไม่มีบอลผมไม่มีบอลไม่เป็นไร ผมมาบุกอยู่
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เหยียบเลย อะไรเอ่ยอะไร
ไมโครอยู่น้องเซฟ
โอเคเก็บแล้วเก็บแล้ว
เอ่ยดึง
ส่งได้ไหม สวยงามครับ
ส่งได้ส่งได้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ใครเห็นเสกเสกมั่ง
พี่มิกอยู่ไหนคะ
เสกบอลแดงดิดแล้วนะเ
พี่อยู่กลางพี่อยู่กลาง
โอเคเฟดพี่มิกค่ะเฟดพี่มิก
สกบอลแดงเสกนิ่มมากนิวนิวเสก
ครับ
เฟดพี่มิก
บอลแดงบิ๊กบิ๊กเสกบอลแดงนิ่มมาก
โอเคโอเคโอเค
โคตรชอบคำนี้
โอเค
นิ่มมากพี่บอลลุยเลยเสกนิ่มเสกมันจะตกแล้วจุ๊บ
พี่ด็อกพี่ด็อก เจ็ดวิวันเกิดนะคะเจ็ดวิวันเกิดเจ็ดวิวันเกิด
บอล บอล
โอเคโอเคเซฟขึ้นไปเก็บเอง
ผมตายโดนแม็กว่ะ
เก็บ
แต่ต้องใส่นอน
เก็บแล้วค่ะเก็บแล้วเก็บแล้วกำลังลงไปข้างล่าง
ใครเห็นเอ็มมอสบ้างบอลฟ้า ใครเห็น
ไม่ไม่
เออ
แล้วบอกใครเห็นแล้วบอกหน่อย
บอลฟ้าอยู่กลางพี่บอลฟ้าอยู่กลาง
บอลฟ้าเอ็มมอสดิดแล้ว
โอเค
นิ่มมากสวย
โอเค
พี่กีตาร์เข้าค่ะเซฟจะตายแล้วพี่เต้ดึงเซฟหน่อย
พี่ช้อนบอลอยู่น้อง
กีตาร์
อ๋อโอเคไม่เป็นไรพี่ด็อกอยู่ไหน
พี่ด็อกดึงน้องเซฟ
สะท้อน
โซนเราอยู่ซ้ายบน
เอาให้เก็บเก็บเก็บดึงเก็บดึงไว้เลยพี่บอลจะเกิดแล้วเดี๋ยวเซฟขึ้นกลาง
โซน
เอ๊ะไปไหนครับไปไหน
อ่าแป๊บนึงนะคะ
เออลบลบลบเลยได้หน่อยดิตรงกลางลบเลยได้หน่อย
โอเคค่ะ เฟดแล้วเฟดแล้วเซฟเก็บบอลแล้ว
ได้ส่งได้ได้ส่งได้ได้ส่งได้ โซนเราอยู่ซ้ายบนโซนเราอยู่ซ้ายบนกลับมาซ้ายก่อน
ส่งได้แล้วส่งได้แล้ว โอเคซ้ายบนแล้วค่ะ เอาเซฟวาง safety ก่อน
ค่อยๆขยับค่อยๆขยับขึ้น
โอเค
เหยียบแลนเหยียบแลน
โอเคได้ครับ โอเคแตะแล้วนะ
กีตาร์ในดงดิดแล้ว
ผมตายนะกำลังไป แม็กแม่งจี้เลยผมว่า
โอเคค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเสียเวลามันเสียเวลากับนิวไม่เป็นไร
อ่าสี่วิบอลเกิดนะคะ ใครใครมีบอลงั้นเซฟขึ้นนะ
ได้ได้ได้ส่งได้ส่ง
งั้นเซฟส่งนะ
ได้ส่งจะกล
เดี๋ยวผมเดี๋ยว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 จะมีลงยังลงยัง
ู
โอ้เซฟเก็บไว้ได้เก็บไว้ได้ เขาเก็บแล้วเขาเก็บไปแล้วเขาเก็บไปแล้ว ขอบคุณค่ะ อ่าแป๊บนึงนะ
ตายโดนแม็กจี้
โดนถอดของค่ะโดนถอดของแป๊บนึงนะ
ผมโดนนี่อยู่โดนดิ้นอยู่
น้องเซฟใครเรียกพี่ด่วน
ได้ครับ ใครรีแล้วใครรีแล้วใครรีแล้ว
เก่งเก่งเก่ง
สวย
<laughs> ไปครับ
อ่าขอบคุณ ไปลุย
เออลุย
วิ่ง
อ๋อ โซเซฟมันไม่วิ่งอีกเหรอเป็นอะไรวะ โอเค มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเฉียดพิษ
ยืดไล่มอสแล้ว เหยียบแลนเหยียบแลน
โอเคครับแตะแลน
เล่นหน่อยเล่นหน่อยแม็ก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 ไอ้ยี่แม็กมันเล่นกูแหละ
ยืดไล่เกมแล้ว
ไหนพี่ด็อกอยู่ไหน
ต้องเซฟเปลี่ยนได้ปะครับ
ห้าวิวันเกิดนะคะอ่าได้ค่ะเฟดแล้วเฟดแล้ว
เก็บตายนะไปเก็บตายนะเฮ้ยผมเก็บบอล
เก็บขวานะคะเก็บแดงแล้ว
นับบอล
ได้เงิน
นับบอล ยิง
อ่านินจาเข้านะคะนินจาเข้านินจาเข้าเซฟ
ได้เก็บบอลนะ ดึงได้หน่อยดึงได้หน่อยซ้ายบน
บอลมานี่มาเอ้ย
ซ้ายกลางซ้ายกลางดึงได้ด่วนดึงได้ด่วน
มาแล้ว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 
ไอ้โดนตอดโดนตอดโดน
ได้แล้วได้แล้ว
เซฟเซฟเซฟตกนะเซฟตกนะ
ตอด
โดนถอดเหมือนกันโดนถอดเหมือนกัน
พี่พี่บิ๊กอยู่ไหนคะ
พี่อยู่กลางครับอยู่กลาง
โซนเราอยู่ซ้ายล่างโซนเราอยู่ซ้ายล่าง
โอเค เฟดแล้วนะคะเฟดแล้วเฟดแล้วเดี๋ยวเซฟเอาบอลก่อนอ้อบอลบอลไม่มี
กดแม็กไปแล้วบอลเกิดบอล
อ่ะ
โอเคแม็กตายแม็กตายแม็กตาย
เกิดบอลเกิด
ไอ้เขาส่งฟรี
เฮ้ย
ไหนพี่ด็อกพี่ด็อกเซฟดึงมาแล้วดึงมาแล้วขึ้นเลย เซฟไคลี่ให้แล้ว
ผมไม่มีผม ไม่มีผมไม่มี
ดึงผมได้ไหมใครดึงใครดึงผมได้บ้างตรงกลาง
ดึงดึงไม่ได้ค่ะ
ไอ้เหี้ย มันตก
ผมโดนนับบอล ไป
ทุกบอลทุกบอลกันเอง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาบอลก่อนนะ
ผมเอาบอลฟ้าผมเอาบอลฟ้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 า
เซฟเอลเขียวเซฟเอลเขียวเซฟเอลเขียว
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
มันจะส่งตรงกลางมันจะส่งตรงกลาง
ไปเลยไปเลยไปเลย tataeTH ไปเลยไปเลยไปเลย
มีใครเข้าตรงกลางบ้าง
มันจะส่งตรงกลางมันจะส่งตรงกลางเห็นไหม
โอเค
ผมแมนโฮไปแล้ว
โอ้ผมตายว่ะโดนสะท้อน
เอ็มมอสดิดแล้ว เอ็มมอสดิดแล้ว
ผมแมนโฮทิ้งไปแล้วเอ็มมอสอะให้แม็กอะ
ดึงหน่อยดึง
แป๊บนึงนะ
เกมเป็นปากไปเกม เกมเป็นปากไป
ต้องเซฟขอเฟซหน่อยเซฟ
ได้เลยค่ะสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับ
โอเคเซฟเฟดแล้วพี่ไปเลย
โอเคครับ
ไอ้ตัวเซฟมันไม่เดินว่ะพี่ เดี๋ยวนึงนะ
มีคนปาวิ่งว่ะมีคนปาวิ่งว่ะ
เซฟเซฟเซฟเตรียมขึ้นส่งเดี๋ยวพี่จะดิดเซฟ
ได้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 ขึ้นเลยนะ
ดิดแล้วดิดแล้วน้องน้องขึ้นเลย
ตายผมตาย
ผมโดนปาวิ่ง
โอเคค่ะเก็บแล้วเก็บแล้วพี่ ดึงดึงลงได้ไหม โดนถอดของอ่ะมันมันยืนไม่ไหว
ไอเกมไอเกมยืดได้แล้ว
พี่อานนท์บิน
เอ็มมอสบอลแดงบอลเหลืองใครเห็นบ้างบอลเหลืองครับ
เซฟบอลตกนะคะ
บอลเหลืองกำลังไปครับบอลเหลือง
เอ็มมอสได้ดิดแล้วนะ
อ่า
บอลเหลืองก่อนใช่ไหม
บอลเหลืองก่อน
เซฟเฟดนะ
บอลเหลืองบอล
ได้ดิดแล้วเอ็มมอส
คะพี่บิ๊กเซฟเฟดแล้วเซฟเฟดแล้ว
โอเคครับ
โตโตโตดับบอล
แดงตายเหลืองตายเหลืองตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แดงต่อไหมแดงแดง
เซฟมาเอาเขียวนะ
กำลังเก็บกันเลย เฮ้ยโอเคมา
เก็บเหลืองครับ
โอเค
ได้เหลือง สามบอลสามบอล
โอเคสามวันสามวัน
นะบอลวิ่งไปเลยเต้ไปรับเซฟ
ตายนะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เซฟอยู่ อ่าพี่จุดมาพี่จุดมาพี่จุดมา
เซฟย้ำไคลี่เซฟย้ำไคลี่ครับ
อ่าใครรีย้ำย้ำอยู่พี่
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงดึงให้หน่อยดึงดึงดึงด็อกเตอร์ให้หน่อย
ดึงอ่ะดึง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 แล้วดึงแล้วดึงแล้วพี่ด็อกสี่วิวันเกิดนะ
อมตะอมตะ
ถอยถอยถอย ไปกำลังขึ้นอุ้ยติดติดโลก
อ่า
ดึงได้ไหมดึงได้ไหมเอาไปไอ้ดึงหน่อยโอเครอดละ
เอ้สวย
โอเคเซฟเฟสเซฟเฟสพี่บิ๊กนะคะ
โอเคครับ
พี่ติ๊กตาเข้านะ
โอเค
เออหนึ่ง
ดึง
วันกลางเก็บไปย่างเมื่อกี้ไม่ทันสังเกต
ดึงดึงเก็บได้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 
สวยด็อก
โอเค ดึงค่ะดึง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 พี่ด็อก
โซนเราอยู่ซ้ายกลางโซนเราอยู่ซ้ายกลางครับโซนเราอยู่ซ้ายกลางกลับมาตั้ง
โอ้ยโดนอะไรโดนอะไรวะ
ผมว่าเก็บเอ็มมอส
โดนอะไรวะ โดนลูกบอลโดนลูกบอล โดนแปลงร่างเป็นลูกบอลอ่ะ
อ๋ออันนั้นอันนั้น
แม็ก
หมอเห็ดเห็ด
มีใครเข้าแดงได้บ้างมีใครเข้าแดงได้บ้างเอ็มมอสเอ็มมอส
ของเราเอง โอเคค่ะเอ้ยเซฟบอลตกนะ
บอลเหลืองตก บอลเหลืองตกครับ
โอ้โตโตเซฟ
เขียวตกนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
เยี่ย กูได้ เฮ้ยบอลบอลฟ้าตกบอลฟ้าตก
ไอ้สปายเปิดไมค์เล่นดิเฮ้ย
พี่เต้ <laughs> เฮ้ยพี่เซฟโดนบินนะเซฟโดนบินนะเซฟโดนบินนะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยโรยแม็กโรยแม็ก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 
ย้ำไคลี่ครับย้ำ
ตายแม็กตายแม็กตายเอา
ได้ได้
ย้ำไคลี่
เซฟอยู่ไหน
ค่ะเน้นเน้นเน้นย้ำอยู่ตอนนี้ พี่ด็อกพี่ด็อกอย่าตายเด้อ
เดี๋ยวดิผมกำลังจะไปเก็บบอลก่อนแป๊บนึง
โอเคค่ะ
เก็บบอลแดงได้ปะ
ตายเหี้ยกันละ
ดึงผมได้ไหมตรงกลาง
แล้วนั่นเต้นอะไรเอ่ยครับ
อ่าเซฟยังไม่มีดึงนะ
ตายแล้วตายแล้วแม็กมาเข้าแล้ว
ไม่นะผมโดนใบผมโดนใบ
อ่าเซฟเก็บซ้ายซ้ายล่างนะคะซ้ายล่าง
ไอ้เหี้ยกูเข้าบ้านมาดิมาดิมาดิเข้าบ้านแล้วนะเข้าบ้านมาแล้วนะเหี้ยเอ้ยมาดิ เข้าบ้านแล้วนะบอลน่ะ
<laughs> พี่คะเซฟเซฟเซฟกำลัง
ผมไม่มีผมไม่มีบอล
เซฟอยู่กลางนะเซฟอยู่กลางนะโอเคโอเค
ไม่มีบอลกำลังจะ
เขาเริ่มเมกกีตาร์มาแล้ว
เหี้ยโดน
เฟดเฟดพี่มิกค่ะเฟดพี่มิก
โอเคครับไม่ใครเข้าเอ็มมอสได้บ้างเอ็มมอสเอ็มมอส
เอ็มมอสผมดิดแล้วบอลแดงนิ่มมาก
นะครับ
มาหัวไปแล้ว
โอเคค่ะ
มาหัวแม็กไป
ไปจังวะ
บอลแดงนิ่มมากบอกเลย
บอลกลางบอลกลางเซฟขึ้นบอลกลางนะหรือพี่เต้เก็บอยู่พี่เต้เก็บอยู่ปะ
บอลแดงนิ่มมาก เอ็มมอสตกบอลแดงจะตกสวย
ปลดแล้วปลดแล้ว
เซฟตกเซฟตกช่วยกัน
ไปช็อตบอลไปช็อตบอลครับ
เฮ้ยกำลัง
เซฟตกช่วยกัน
เข้าเหลืองต่อโอ้ผมตายว่ะ
ผมผม ไปไกลบอลแดงอยู่
อ่าเซฟเอาฟ้านะเซฟเอาฟ้า
โอเคโอเค
เดี๋ยวเฟดพี่บิ๊กค่ะ
โอ้ย
โอเคครับ
พี่กีตาร์เข้าหลังนะพี่กีตาร์อยู่หลัง อะไรเอ่ยโดนอะไรเอ่ยค่ะดึงได้
บอลจะเกิดครับ
ดึงหน่อยดึงหน่อย
มีใครเข้าเหลืองได้บ้างไหม
บอลกลางจะเกิดนะคะเซฟไม่มีบอลนะ
รับบอลรับบอล
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เขาขาไปแล้วบอลเหลืองอะ
ไอ้
ไอสัตว์เอ้ยมึงพาพี่บินไอเกม
เซฟไคลี่เซฟไคลี่ด็อกแล้วนะ
เจ็ดว่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ผมไปแล้ว ผมตายผมโดน
อ่ะ
ใครเห็น
โดนตัดบอลโดน
อ่ะเซฟเซฟวางเซฟตี้ตรงกลางแล้วนะฝั่งเราเก็บได้เลย
เจ็ดไหนครับตายแล้ว
เฟดใช่ไหมคะ
เหลืองมาแล้ว
บินรัว
เดี๋ยวนะ
เฟดได้ป่ะเฟดได้ป่ะตายตายตาย
อ่ะเซฟเซฟดึงไม่ทันขอโทษครับเดี๋ยวเซฟเก็บ
มันแดกว่าขาอยู่
เก็บเขียว
ใครเห็นบอลเขียวซ้ายบนมั่ง
มาเขียวซ้ายบนนี่ไง
เขียวซ้ายบนเต้ดิดแล้วเสกเสกเสกบอลเขียวซ้ายบนนิ่มมาก
ที่ที่เพชรแกดึงอยู่ ใบใบพีต้าแล้วค่ะ
โอ้ผมครับ โอเค
เสกบอลเขียวเพชร
โลกแมนโฮไปแล้วโลกแมนโฮไปแล้ว
เสกบอลเขียวเพชรนิ่มมาก
เดี๋ยวผมเข้าอยู่เอ็มมอสเอ็มมอสเอ็มมอส
เฟดเฟดพี่วิกค่ะเฟดพี่วิก
ปล่อยปล่อยโลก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 
ดึงได้ป่ะ ดึงได้ไหมดึงได้ไหม
ปล่อยจุดปล่อยจุดปล่อยจุด
ดึงดึงใช่ไหม
เอ็มมอสส่งแล้วเอ็มมอสอ่ะอืมไม่ทัน
ดึงดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
ปล่อยจุดปล่อยจุด
ๆเอาไอ้จุดโดนแมนโฮ
ทัน
พุ่งออกเข้าออก ออกเข้า
ดึงพี่ปายครับ
สองหนึ่งไปลุย
ไปครับ
อ่า
เฟดพี่วิกค่ะ
ครับ
เอ้ยพี่จุดพี่จุดเข้ามาพี่จุดเข้าหลัง
อ่าไอจุดไอจุดดิดแล้วไอจุดนิ่มไอจุดนิ่ม
ไอจุดมาร์คหัวก็
เอ็มมาบอลไปพักแล้วโอ้ยโดนนี่จ้า
เหยียบแรงเหยียบแรงเหยียบแรง
นินจาหมดแล้ว ปลดแล้วปลดแล้ว
ใบใบกีตาร์แล้วใบพี่กีตาร์แล้วโดนอะไรเอ่ยนะดึงดึงเซฟหน่อย เซฟโดนอะไรเอ่ย โอเค
ดึงแล้วซิดึงยังไงยังไง ยัง
thank you thank you สองวิวันเกิดจ้า
ได้เปลี่ยนไหนครับ
เออโอเคค่ะเออเฟดครับเฟดครับไปเลยไปเลยลุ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 ย
เก็บฟ้าไปเนี่ย เซฟเหรอ
เขาเองเขาเอง
นี่กำลังไปเก็บเขียวกำลังไปเก็บเขียว
โห
เฮ้ย
เลือดลดมาก
ได้เก็บเขียวได้ ดึงเต้ก่อน
เฮ้ย
พี่เต้อยู่ไหน
ปลดบอลแดงไปแล้ว
เนี่ยหลับ
เตรียมซ้อนบอล
อ่า
เต้
ด็อก
ดึงดึงดึง
มันจะส่งบอลตรงกลางครับมันจะส่งบอลตรงกลาง เซฟเซฟไคลี่หน่อย
ผมล็อกขาไปแล้วล็อกขาไปแล้ว
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ล็อกขาไปแล้วล็อกขาไปแล้ว
พี่พี่เต้ขึ้นใช่ไหม
โดนปลดว่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไคลี่แล้ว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 
เนี่ยเดี๋ยวใครดึงได้บ้างมีใครดึงได้ไหมตรงกลาง
อ่าเด
สวยน้องเซฟดึงลง
เซเซฟดึงผิด
โอเค
โอเคโอเคโอเคมีคนดึงผมละ
คน
ได้ครับ
อ๋ออย่างนี้เล่นอย่างนี้ได้นี่หว่า
โอเคเซฟเฟดเซฟเฟดพี่บิ๊กนะคะเซฟเฟดพี่บิ๊กนะ
โอเคครับ
มาร์คหัวไอ้จุดไปแล้ว
ไอจุดยืดแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวเซฟบ้าง
ไอ้อย่าบอลมั่วไอ้ด็อก
โอเคเซฟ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 ตีวอลไว้เผื่อนะ
เซฟขอไคลี่หน่อยครับ
พี่กีตาร์ โอเคครับแป๊บนึงนะโอเคไคลี่แล้วพี่
ได้ส่งได้ส่งได้ส่ง
พี่เต้ได้ได้ไหม
สวยสวยสวย
โอเคค่ะดึงลงเลยนะ
ไอ้เพชรเพชรเพชรบอลแดงได้ดิดแล้ว
ดึงลงดึงลงแล้วดึงลงแล้ว
ใครเห็นเสกบอลแดงมันบ้างครับบอลแดงได้ดิดแล้วเสกมันนิ่มมาก
ปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้วตรงกลาง
อยู่ก็อยู่ก็อยู่
พี่บิ๊กเซฟเซฟเฟดค่ะเฟด
โอเคครับบอลแดงร่วงแดงร่วง
โซนไปช้อนไปช้อน
เหลืองต่อเหลืองต่อ
ขอบคุณครับ
ด็อกไอ้
แล้วบอลแล้ว
เอาเหลืองต่อเหลืองต่อ
ไอ้ด็อกด็อกด็อกช้อนบอลหน่อยครับ
สี่วิวันเกิดนะสี่วิวันจะเกิดนะคะ
เหลืองตายเหลืองตาย
บอลมาลนบอลมาลนบอลมาลน
เซฟเซฟเซฟไคลี่
ได้ได้ได้พี่เต้
โอ้ตายว่ะ
อ่ะเซฟต้องถอดของแล้วสักครู่นึงไคลี่แล้วไคลี่แล้วพี่แม็กเข้า
เอ็มมอสปล่อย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 ก่อน แป๊บนึงนะ
ได้ไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้
เก็บอ๋อหนูขอโทษหนูขอโทษหนูดึงเร็วไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวย
ผมแมนโฮอยู่ล็อกขาไปแล้วล็อกขาไปแล้ว
อะไร
บอล
โอ้ย
ได้ปะ
ปลดไปแล้ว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 
เอ้ย โอ้โหเซฟเซฟตายตัวเองขอโทษ ขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยเชี่ยแม่งดึงออก
กำลังไปร้อนกำลังไปช้อนบอลกำลังไปช้อนบอล
อ่ะเฟดเฟดพี่มิกนะคะเฟดพี่มิก
แบบ
โอเคครับ
เฟดพี่มิก เซฟมาเอา
ใครเห็นบอลแดงมันบ้างครับบิ๊กบิ๊กบิ๊กเห็นไหม
เล็บเล็บเล็บ
เซฟมาเอาฟ้านะมาเอาฟ้ามาเอาฟ้า
ไอ้มอส
หมูกิบ
ไอ้มอสตายมอสตาย
หมูกิบนิ่มมากหมูกิบนิ่มมาก
เออแม็กแม็กแม็กมาอยู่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 บนล่างล่างขวาล่างขวา
ใช่ใช่ใช่
แม็กมัน
เข้าไปเซฟ
เก็บบอลเหลืองครับช้อนบอลเหลือง
พี่แม็กอยู่ล่างขวานะอ่ะฟ้า
หมูกิบจะส่งบอลตรงกลางใครเห็นบ้างบอลแดงครับบอลแดง
โอเคครับ
เฟดเฟดพี่มิกค่ะพี่มิกเอาเลย
นิ่มมาก
โอ้โหโดนเชี่ยอะไรเนี่ยเซฟ ช่วยเองช่วยดิ
สีม่วงแล้วสีม่วงแล้ว
อืม
น้องเซฟส่ง
พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนูไม่มีบอล
บอลไม่มี
มีใครดึงผมได้บ้าง
พี่แม็กแกแกตัดบอลอยู่อะ
โอเค
แม็กแม็กบอลฟ้าดิดแล้วเอา
ผมผมล็อกขาไปแล้วล็อกขาไปแล้วล็อกขาไปแล้ว
สวยสวยบอลฟ้านิ่มมากเอาบอลฟ้ามันก่อน
เฟดนะคะเฟดแล้ว
บอลฟ้าขวากลางใครเห็นบ้างฮัลโหล
ไปกำลังไปครับกำลังไป
บอลฟ้านิ่มมากด่วน
บอลเขียว
บอลฟ้าตกบอลฟ้าตก
พี่จุด
ๆโอเคผมเก็บเอง
พี่จุดอยู่กับเซฟนะพี่จุดอยู่กับเซฟ
ไม่ไม่ตก
เตเต้ดึงได้ไหม
แป๊บนึงได้เก็บบอลฟ้าอยู่ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
พี่เต้เซฟไคลี่ให้ละ โอเคเซฟแบลแดงไอ้แบลเขียวนะ
จุดมาร์คหัวไว้
โอเคค่ะเก็บแล้วค่ะ เซฟอยู่ซ้ายล่างนะดึงเซฟได้ไหม
เซฟของไฮลี่หน่อย
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่ อ่ะใครรีแล้วใครรีแล้วพี่พี่เต้เอาเลยเลย
ไม่ได้ดูดีนะ
โอ้โหโดนถอด
ครับทุกคน
โดนถอดยารูน
บอลเหลืองบอลเหลือง
ได้ส่งฟรีน้องเซฟ
คิดเต็บคิดเต็บคิดเต็บ
พี่เต้พี่เต้ส่งได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้น้องเซฟขึ้นส่งเอง
โอเคโอเคโอเคครับ
กีตาร์ล็อกขาไว้
โหเยอะมากพี่หนูขึ้นไม่ไหว อ่ะตายแตกแตกแตก
ใครเห็นบอลแดงบ้างหมูผิดบอลแดงครับซ้ายกลาง
ล็อกขาแล้วล็อกขาแล้ว
ไปไปไปซ้ายกลางซ้ายกลางด่วน
ปลดแล้วปลดแล้ว
เอาเขียวนะครับ
เอาไปตอนนี้วะ
อ่า เฟด
บอลเหลืองบอลเหลือง
อะไรกำลังตามไปเฟด
ไปมา
โอ้ยมาเนื้อพี่กีตาร์มา โอ้โห
โอ้โหชัดเลยอยู่ในแมปสองอยู่ในฐานตัวหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ยเติมน้ำมันด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์อยู่ไหน
เฟดเฟดพี่มิกแทนนะ
ด็อกเตอร์จุกลู
เก็บบอลไฟโอ้
ใบใบใบพี่กีตาร์โอ้โหจะตายพร้อมกัน
ชัดเลยชัดเลย
ชัดเลย
ไอ้ตรงกลางจะส่ง
แมนโฮอยู่แมนโฮอยู่
สวย
ไอ้เหี้ย
โอ้มันฆ่าเยอะจังวะ
เยอะครับ